ครกถึงก็ไม่พอใส่นะคะ ต้องเอามาคลุกข้างล่างกันเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง beer benja นะคะ วันนี้เราจะมาตำปูนากันนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะเอาปูนาเนี่ยไปต้มก่อนเนาะแล้วเราจะมาตำ นี่ เยอะแยะเลยนะคะ ฝีมือน้องกันไปจับมาจากหนองคายนะคะเพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลยก็จะมีตัวตายบ้างนะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
นี่ตัวตายเนาะโอ้เนี่ย ตัวตาย แล้วจะมีตัวเป็นก็มีนี่ เดี๋ยวโชว์กล้ามหน่อยนะคะโชว์กล้ามโชว์กล้าม นี่จ้ากล้ามใหญ่ๆกันเลยเนาะ ตัวอวบนี้ตัวเมียเห็นไหมตัวใหญ่มากเลยเพื่อนๆนี่ นี่สดๆเลยนะคะ นี่ตัวผู้ อันนี้ตัวเมียตัวเมียท้องมันจะ ตรงท้องมันจะใหญ่ ถ้าตัวผู้ตรงนี้จะเล็ก นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะมาตำกันนะคะ ปูหนองคายนี่มันมันดีจริงๆเลยนะคะเพื่อนๆดูสิคะปูนาชัดเจนนี่ ดูความมันของปูสิคะนี่ ปูหนองคายมันจริงๆของจังหวัดพิษณุโลกหายากมากเลยถ้าไม่เลี้ยงนะคะไม่รู้ทำไมเมื่อก่อนนี้เดินจับได้สบายๆเลยค่ะนี่ค่ะของฝากจากหนองคาย ถ้า beer benja อยู่หนองคายนะเดินจับเพลินเลยค่ะโอ้โหมันจุกๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ โอ้ยมันจุกๆๆๆเลยนะนี่
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
แช่น้ำปลาไว้นะคะโอ้ยแมงวันแกะแช่น้ำปลาไว้นะคะเดี๋ยวเราจะตำค่ะจะตำค่ะ ตำยำนะคะ ตำปูนายั่วๆจ้า นี่ค่ะมันเยิ้มๆกันเลยทีเดียวนะคะทุกท่าน มากินกันเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะแซ่บจะนัวจะยั่วขนาดไหนมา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 ค่ะ ปูนาดองน้ำปลา นะคะ เรามาจัดมาตำกันค่ะมาค่ะมาค่ะมาจัดกันเลยนะคะมันเยิ้มๆเลยทีเดียว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง beer benja นะคะ วันนี้เราก็จะมาจัดปูนายั่วๆเลยตำปูนานะคะ มาค่ะ นี่ อาจจะไม่ได้ใช้มือหรือใช้มือนะคะ เพราะว่าแสบมือ มาค่ะ นี่เห็นไหมคะ มันปูยั่วๆเลยจ้า
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
มันเยิ้มเลยค่ะ เสียงมันลมเข้าก็ขออภัยนะคะ ปูนาสดดองน้ำปลาค่ะ อาบน้ำให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จ้า มันปู ถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะเอาคลุกข้าวกินเนาะ เบียร์จี่มานะคะ ใช้วิธีจี่เอาค่ะ ขออนุญาตใช้มือก็แล้วกันเนาะ ข้าวเหนียวปั้นเนาะ แล้วก็จิ้มเข้าไปเนาะ มันหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดูดไม้ดูดมือกันเลยทีเดียว มุมมามหน่อยขออภัยนะคะของมันแซ่บของมันแซ่บ เนื้อหวานมาก ไล่หวัดด้วย ที่เบียร์รีบกินนะคะแข่งกับเวลา เบียร์จะไปแทงจิ้งหรีดค่ะ จับแบบ ดังเนี่ย จิ้มน้ำตำ เจ้าถังเงิน เริ่มก่อกวนอีกแล้วนะคะทุกท่าน มือไม่โปแมวชนกล้องขากล้อง เสียงเจ้าตัวป่วนค่ะถังเงิน มันหน่อยขออภัยนะคะ แซ่บค่ะ